นี่คือบรรยากาศของคู่สองนะ วันนี้พี่ตู่กับสตอกับอ่าสตอเกียรติวิเชียน
เชือกมาเลยพี่
พาสายลุง
น้องชายมายืนตรงนี้เลย
วันนี้สายลุงเจอตะวันฉาย ตะวันฉายต่อยช่องเจ็ดมาสามไฟต์นะไร้ป้ายสามไฟต์ที่ช่องเจ็ดเนี่ยคู่ห้าคู่หกชนะตลอด
น้องมายืนนี่ ยืน ดึงเชือกหน่อย ดึงตีขึ้น
ส่วนสายรุ้งก็ชกช่องเจ็ดมาหลายไฟต์แล้วพี่เล็กทำอะไรอะพี่เล็กพี่เล็กทำอะไรครับผม
ครับ แต่งชุดให้สวยหน่อยครับ
แต่งชุดได้สวยเหรอโอ้ถ่ายโปรไฟล์เลยครับ
ครับผม
โอ้โหนี่
ยังลูกเขียนไม่ถูก
ป้องกันไว้เลย
พี่
เลย
เอาพี่โอ๊คไปเอ้ยใส่ก่อนไป
พี่เล็กเกียรติเพชร
ถ่ายก่อนเลยผมไม่รีบหรอก
ทำไม
โอ้โห
เอามา
ผมรีบผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นี
ดูดูสีหน้าแววตาครับดูสัดส่วน
่ หนึ่งสองสาม
ดูนะสัดส่วนดูสูงสูงยาวใหญ่ลอย
พี่ ผมมาแต่เมื่อวานเมื่อวานยังไม่เห็นช่องสามผมมาแต่เมื่อวาน
นะ นะ
อ๋อเมื่อวานไว้ให้ลูกน้องไป
อ่ะ
แว้นไปด้วย โอ้
โอ้โหพร้อม
ให้เอารถยนต์มันไม่เอาอะลูกพี่
อ่าแต่ลูกพี่ก่อนเรียบร้อยน้องชายไปชั่งน้ำหนักได้เลยลูกพี่ชั่งน้ำหนักได้เลย อ่าแต่ลูกพี่ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้นี่เห็นไหมนี่นี่ไม่ค่อยจะขับเลย
สวัสดีครับผมสายลุงเพชรปีกันตายแค่ยินบุรีครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซอโชคมีชัยครับ
อ่า อยู่ที่พี่ตู
ครับ
อยู่ที่มินบุรีนะตอนนี้เนาะ
น้องจอมครับ
หนองจอกเลย มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพี่ๆหลายคนครับกระหลำดำครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
แปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ตอนหกสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับตะวันฉายเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เลย
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
โอ้โหฝีมือชนฝีมือ แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
อืมก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไป
ก็แก้บนเวที
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยบนเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดที่นี่เลยเหรอ วันนั้นต่อยกับ
เสมอสิงห์ครับ
เปมั้ง
แพ้คะแนนไป
พลาดแพ้คะแนนไป เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าไปชั่ง
น่าจะเกินนิดๆครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
ประมาณปอนด์ได้
ก็คือเหมือนเมื่อวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับใครเปล่า
เอาจะชนะกับใครครับ
พร้อม แจ้งเกิดด้วย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยแล้ว เราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเจอนะครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอน้องโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณมาก
นี่คือ สายรุ้งแปะมีนบุรีนะครับ แต่ไม่ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะ วันนี้มาซ้อมอยู่กับพี่ตู่สอโชคมีชัย บอก
ต่อไปซ้อมพี่เล็กนะ
เอ่ออ่ะพี่เล็กซ้อมกับพี่เล็กเหรออ่าพี่เล็กมีอะไรให้ซ้อมครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับไปหาพี่หมอไปไอ้หมอตรวจร่างกาย
โอเคสวัสดีลูกไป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 